คันนี้ลูกค้าที่จองไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับสูงต่ำนะครับในการตัดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใส่น้ำมันเกียร์ผมใส่ให้เรียบร้อยครับเบอร์ 90 นะครับ มี 2ตำแหน่งครับตรงนี้นะครับ ตัวนี้ครับก่อนสตาร์ทก็จะมีสวิตช์ on นะครับ กดทางนี้ครับ ถ้าเครื่องเย็นให้ดึงโช้คนะครับ แล้วก็ดึงสตาร์ท พอติดเสร็จแล้วก็เอาโช้คนี้กลับนะครับ ส่วนข้างบนก็เป็นคันเร่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับสูงต่ำของแฮนด์นะครับกำตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัว diff lock ครับ ไม่จำเป็นต้องได้ใช้ครับตัวนี้ เวลารถติดหล่มแล้วค่อยกำครับ ถ้าไม่ติดหล่มไม่ต้องใช้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปรับแฮนด์ซ้ายขวานะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ หลังจากเราใส่เกียร์นะครับ เกียร์เต่านะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็เดินหน้านะครับ ถ้าตัวกลางว่าง ถ้าดึงถอยหลังก็คือถอยนะครับ ถ้าเกียร์2ก็ตบมาด้านนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ขึ้นใบมีดครับ ก่อนขึ้นใบมีดก็คือเร่งเครื่องนะครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ตั้งสตาร์ทครับ เปิด on แล้วครับ สตาร์ท เครื่องติดง่ายครับ ดันโช้คกลับก็ ใส่เกียร์ครับด้านบน อันนี้เดินเลยนะครับ สูงต่ำเราปรับได้อีกนะครับ ใบมีดเจียคมให้เรียบร้อยครับผม นี่ดันเลี้ยวได้เลยนะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจัดส่งให้ครับ